สวัสดีครับวันนี้ครับพี่วุฒิครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับพี่วุฒิจะพาทุกคนครับมาฮะมาวัดเก่าวัดโบราณครับอายุเจ็ดร้อยกว่าปีนะครับณที่เชียงใหม่แห่งนี้นะครับวัดแห่งนี้ก็ชื่อว่าวัดเจ็ดยอดนะครับซึ่งเดิมทีฮะเดิมทีชื่อว่าวัดโพธารามมหาวิหารนะครับสร้างโดยฮะสร้างโดยพระเจ้าฮะติโลกราชนะครับรัชกาลที่เก้าในราชวงศ์เมงรายนะครับเป็นผู้สร้างนะครับแล้วก็เป็นพระอารามหลวงนะครับนี่คือบรรยากาศครับแต่ด้วยระยะเวลามันนานมามากๆครับก็เกิดการครับเกิดการพังสลายไปนะครับเห็นไหมครับพระมหาเจดีย์ย่านด้านบนนะฮะก็จะมีทั้งหมดเจ็ดฮะเจ็ดองค์ครับจะเป็น พระมหาเจดีย์แบบลักษณะพุทธคยาครับและภายในรอบๆวัดฮะก็จะมีครับเป็นงูฮะงูเห่างูจงอางเยอะแยะไปหมดเลยครับนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นงูเห่าครับเป็นงูเห่านะครับแต่เห่าเสียงดังไม่ดังที่พี่วุฒิไม่รู้นะครับครับนี่คือบรรยากาศครับเรากราบเข้ามาฮะมากราบไหว้องค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับพี่วุฒิก็สายวนครับ วนมาเรื่อยๆครับเราจะถ่ายให้ทุกคนได้เห็นได้ชมนะครับว่าวัดเจ็ดยอดเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงเป็นโบราณสถานครับมีศิลปะฮะนูนนูนต่ำนูนสูงครับมีองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับที่ผนังครับวิหารหรือโบสถ์อะไรลักษณะนี้นะครับก็จะมีเข้าไปเดินเดินโค้งโค้งโค้งครับเหมือนอย่างไปวัดอุโมงค์กันแปลกครับตื่นตาตื่นใจครับไปกราบครับกราบพ่อใหญ่ครับพ่อใหญ่อยู่ด้านในครับหลวงพ่อเรียกว่าหลวงพ่อใหญ่ครับ อยู่ด้านในเป็นพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนมากราบขอพรแล้วก็จะสมหวังนี่ฮะด้านในนะครับจะเป็นโค้งๆเป็นอุโมงค์ครับเป็นวิหารแล้วกันนะครับเป็นวิหารครับเป็นวิหารที่มีพ่อใหญ่อยู่ครับแล้วด้านบนก็มีพระมหาเจดีย์ทั้งหมดเจ็ดยอดครับเป็นเจดีย์พุทธคยานะครับนี่เห็นไหมโค้งๆเหมือนอย่างวัดอุโมงค์ครับที่พี่วุฒิได้ลงไปแล้วนะครับ เรามากราบขอพรกันครับและเราเดี๋ยวเราจะเดินวนๆครับไปที่กู่ครับไปกู่หรือที่เก็บอัฐิของพระเจ้าฮะติโลกราชเป็นผู้ก่อก่อสร้างวัดแห่งนี้ขึ้นมานะครับคนสร้างนั่นแหละครับก็บรรยากาศครับโอ้โหเป็นวัดเก่าวัดวัดเก่าแก่มากๆเลยครับถึงบอกว่ามาเสน่ห์ของเชียงใหม่คือต้องมาเที่ยววัดฮะมาเที่ยววัดนี่เป็นวัดโบราณสมัยล้านนาครับศิลปะครับ มีล้านนาผสมกับพม่าครับมีบรรยากาศที่ดีมากๆเลยครับนะครับวัดแห่งนี้เป็นวัดของคนเกิดฮะคนเกิดปีมะเสงครับคนเกิดปีมะเสงพลาดไม่ได้ครับแต่เขามีเรื่องเล่ากันว่าฮะจริงๆแล้วคนเกิดปีมะเสงที่ที่แท้จริงนะครับจะต้องไปที่อินเดียนะครับไปที่โพธิบัลลังก์ฮะวิหารมหาโพธิเจดีย์ครับอยู่ที่รัฐวิหารแห่งนู้นนะครับไม่รู้เขาแบ่งยังไงพี่วุฒิก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับนะใครเป็นผู้รู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาสักหน่อยนะครับการแบ่งพระธาตุต่างๆครับว่าเป็นของปีนู่นปีนี้เขาแบ่งกันยังไงครับอันนี้เราก็นะอ่านมาฮะอ่านมาแล้วก็มีความรู้มาก็เอามาเผยแผ่ครับมาบอกให้ทุกคนได้รู้ได้เห็นนะครับแต่ที่ว่าถ้าเกิดว่าอะไรมันผิดพลาดพลั้งประการใดก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับพี่วุฒิจะได้แก้ไขครับปรับปรุงครับจะได้เป็นสาระที่ดีๆครับเผยแผ่ออกไปนะครับนี่คือบรรยากาศครับอันนี้คือกู่ฮะกู่ของพระเจ้าฮะติโลกราชนะครับหรือว่าที่เก็บกระดูกฮะอัฐิต่างๆก็พูดได้ครับนี่คือนะครับมากราบไหว้ครับพระธาตุปีมะเสงครับชีวิตลื่นไหลครับ โชคลาภเหลือล้นนี่คือบรรยากาศครับสโลแกนของวัดแห่งนี้ครับพระอารามหลวงครับวัดเจ็ดยอดฮะ พี่วุฒิก็ถ่ายฮะถ่ายแล้ววนฮะก็มาถ่ายอันนี้กู่ฮะมาถ่ายกู่ที่เก็บกระดูกฮะของผู้ก่อสร้างวัดแห่งนี้นะครับนู่นหลายร้อยปีผ่านมาแล้วครับทุกอย่างก็มีทรุดโทรมกรมศิลปากรก็ได้เข้ามาทำรุบำรุงขึ้นมาฮะก็ทำให้เกิดความสวยงามมากๆครับคนเกิดไม่ไม่ว่าเกิดเกิดปีมาไม่ได้เกิดปีมะเส็งปีอื่นก็ได้ครับเข้ามากราบไหว้ครับมากราบขอพรครับคุณก็จะได้รับสิ่งที่ดีๆกลับไปนะครับนะครับแต่ว่าพี่วุฒิขอบอกได้ครับว่าคนเกิดปีมะเส็งครับพลาดไม่ได้ครับจะต้องมาฮะครั้งหนึ่งในชีวิตครับมากราบไหว้ครับมากราบไหว้นะครับพระมหาเจดีย์เจ็ดยอดแห่งนี้นะครับโดยที่คุณจะไม่ต้องไปถึงครับโพธิลังกาวิหารนู่นพระมหาเจดีย์อยู่ที่รัฐวิหารอินเดียไม่ต้องเสียเสียค่าเครื่องบินไปครับมาที่วัดแห่งนี้ครับที่เชียงใหม่ครับแล้วบางทีฮะห้างร้านต่างๆครับเขาก็มีครับไม้ค้ำฮะค้ำต้นโพฮะต้นโพเนี่ยก็จะทำให้มีมีไม้ค้ำถูกๆก็มีฮะเก้าสิบเก้าฮะ ชีวิตจะได้ไม่ตกต่ำครับกิจการก็จะได้เจริญรุ่งเรืองครับก็ไม่มีวัน ทำให้ตกต่ำหรือหรือแย่ลงมาครับนี่ก็ต้องมาครับเห็นไหมบางคนมีเหล็กโอ้โหเหล็กสีทองเป็นเหล็กเงินเหล็กทองครับเอามาค้ำไว้ฮะแล้วก็มีชื่อร้านห้างร้านบริษัทต่างๆครับเอามาค้ำค้ำดวงครับหนุนดวงครับดวงจะได้หนุนฮะชีวิตก็จะได้มีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองกิจการก็จะการค้าก็รุ่งเรืองครับและคนก็มามากราบขอพรครับพระเจ้าทันใจครับหรือว่าคนภาคกลางเรียกว่าหลวงพ่อทันใจก็ได้นะครับเป็นพระศักดิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคนที่มีโรคร้ายครับมีโรคภัยไข้เจ็บครับมากราบขอพรครับก็จะได้หายทันใจนะครับแต่คนไหนที่ดวงไม่ค่อยดีครับการเงินไม่สะพัดการเงินไม่ค่อยดีครับก็มากราบขอพรจากพระเจ้าทันใจหรือว่าหลวงพ่อทันใจครับให้หนุนดวงฮะให้การเงินดีครับหาง่ายหาง่ายใช้คล่องครับมีเงินเก็บครับนี่คือบรรยากาศครับภายในวัดฮะวัดเจ็ดยอดฮะเจดีย์พุทธคยาครับมีคนเยอะแยะไปหมดครับพี่วุฒิก็พยายามยกฮะยกยกกล้องให้มันสูงขึ้นมานะครับเพื่อจะว่าจะได้เห็นโบราณสถานครับตรงนี้มีฮะมีค้ำที่นี่เขามาค้ำดวง ค้ำกิจการต่างๆนานาครับมีเหล็กทั้งโอ้โหท่อนเล็กท่อนใหญ่เยอะมากๆก็มาทำพิธีกันนะครับนี่คือบรรยากาศครับสายมูไม่ควรพลาดนะครับเรามาฮะครั้งหนึ่งในชีวิตครับโดยเฉพาะคนเกิดปีมะเส็งนะครับพี่วุฒิก็พยายามพร่ำบอกฮะว่ามีที่ไหนครับใครที่ไม่รู้ว่าเกิดปีอะไรจะต้องไปไหว้พระธาตุอะไรครับเข้ามาในช่องของพี่วุฒินะครับพี่วุฒิทำไว้แล้วนะครับนะครับตั้งสิบสองปีนักษัตริย์นะครับเราควรไปไหว้พระธาตุที่ไหนครั้งหนึ่งในชีวิตครับไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับมันเป็นเรื่องโบราณโบราณที่เขาบอกกล่าวมาครับทำแล้วมันโชคดีครับทำแล้วมันเฮงเฮงครับทำแล้วมันแข็งแรงครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาดังที่คิดที่หวังทุกประการนะครับวันนี้พี่วุฒิทำเป็นไกด์ไลน์ครับมาเที่ยวเชียงใหม่ครับมาหลงเสน่ห์ล้านนาครับถึงบอกว่าคนเรานะครับเกิดมาทั้งทีครับต้องมีดีเข้าไว้ทำบุญถ้าทำบุญทำบุญเก็บไว้เป็นสะสมเสบียงบุญนะครับอย่างน้อยครับการเข้าวัดเข้าวาทำบุญครับชีวิตเราก็จะได้มีความสุขครับมีความอิ่มเอิบใจครับนะครับผู้ให้ย่อมเป็นที่รักพี่วุฒิอยากจะเป็นที่รักของทุกๆคนครับพี่วุฒิก็ทำภาพทำคลิปเอามาฝากทุกคนที่อยู่ทางบ้านครับที่ไม่ได้ออกไปไหนนะครับติดตามพี่วุฒิไว้นะครับแล้วก็ช่วยแชร์ไปให้เพื่อนๆรับชมได้ได้ดูกันนะครับนะครับนี่คือวัดฮะวัดเจ็ดยอดครับวัดเจ็ดยอดครับวัดประจำคนเกิดเกิดปีมะเส็งครับ